1 2 3ดีมากค่ะ
เธอชื่ออิง เป็นคนน่ารัก แถมมั่นใจด้วย ชีวิตช่วงเนี้ยเหรอกำลังขาขึ้นแหละ
ผมกำลังจะแต่งงานนะ ผมขอโทษ
ลงไปเถอะ
อ้าว ลงซะละ หวบเลยโอ้
คบกันมาตั้ง7 ปีนามสกุลแม่งยังสะกดผิดเลย
อยู่ๆก็โสดซะงั้น ทำไงทีเนี้ย
เฮ้ยแก ลงทุนกับผู้ชายเนี่ยนะมันก็เหมือนซื้อหุ้นละวะเราไปช้อนหุ้นตัวใหม่กันไหม
ฉันอายุ30แล้วนะฉันไม่อยากเริ่มใหม่แล้วนะ
ต้องเริ่มต้นใหม่สิวะเจอกัน featuring เลย
เพราะกลัวคานขึ้นสมอง
ที่เนี่ยหนุ่มๆเพียบ
จึงเกิดอาการคัน
พี่ก็ร้อนเหมือนกันนะคะขอถอดเสื้อด้วยนะคะ
เฮ้ย
พร้อมโปรโมชั่นเซลล์ความโสด
หาแฟนสักคนนี้มันยากอย่างนี้วะทีพวกหน้าหุ่นทางนุ่งสั้นและติดคิวแต่แม่งเปลี่ยนแฟนในทุกเดือนเลยอะ
ความรักของคุณเนี่ยมันต้องโง่ก่อนถึงจะฉลาดคุณต้องโดนผู้ชายหลอกนอกใจทิ้งก่อนถึงจะเจอคู่แท้ที่อยู่กันได้นานหยิบขึ้นมาหนึ่งชิ้นกัดหนึ่งคำ
โอ๊ย ไม่สุกนี่
เชื่อผู้ชายง่ายเนี่ยนี่เป็นลักษณะของคนเกิดเป็นพุทธชัดๆเลย นามบัตรผมมีคาถาหาคู่อยู่ข้างหลัง
รักเลยอะ
น้ำลายไหลแล้ว ทำไมต้องมีกันหลายคู่ผมมองแต่หน้านมตูด ไม่เคยมองถึงรองเท้าเลยสักที
ไม่ใช่ค่ะเพื่อนไม่ใช่แฟนค่ะ
เพื่อน เพื่อนเหรอครับ
เพื่อน
ออกมาได้แล้วและพวกยังโสดและพวกที่เพิ่งโดนทิ้ง ออกมาได้แล้วพวกที่ไม่เคยมีใครรักจริง ออกมาได้แล้วพวกที่เชื่อว่าจะ
เนื้อคู่ของคุณจะออกมาเอง
ลองออกมาพบกัน
เตรียมล้างสต็อกความเศร้า
ลองออกมาทักทาย say hi กันในตอนนี้ไม่
เคลียร์แลนซ์ความโสด
อย่างไรกับใครเราถึงจะได้พบกันอีกทีตะโกนเลยโอ้โอ้ไม่ต้องสนใจ กระโดดเลยโอ้โอ้ต้องจัดไปไม่ฟังเหตุผลอะไรทั้งนั้นคืนนี้ต้องยาวไปเต้นกันไม่หยุดวันนี้ต้องสุข
ถ้ารู้ว่ากูไม่ใช่ทำไมกูไม่บอกกูล่ะ
30 บวกโสด on sale เจ้าของเดียวกันกับสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก